คุณเกษมคมสันอาชีพนักร้อง มีอาการชาที่ปลายนิ้วทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ และมีอาการปวดเมื่อยตามตัวและเข่า ไปเช็คที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานอาจเป็นเบาหวานได้ แต่ณปัจจุบันอาการดีขึ้นมาก เพราะได้ทานแอสต้าเอ็กซ์อย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับผมเกษมคมสันนะครับก็ขอสวัสดีแฟนๆที่กำลังรับชมนะครับรายการอยู่ในขณะนี้ครับสำหรับผมนะครับซึ่ง มีอาชีพเป็นศิลปินนะครับซึ่งก็จะต้องเดินทางรับใช้พบปะมิตรรักแฟนเพลงทั่วประเทศนะครับซึ่งการเดินทางบ่อยๆนี้ก็ทำให้ผมนะครับเกิดอาการ ชาตามปลายนิ้วประกอบด้วยที่เราพักผ่อนน้อยทานข้าวไม่เป็นเวลานะครับอาการเหล่านี้นะครับก็จะ เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆหนักขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งก็ทำให้ผมนะครับเครียดมากนะครับก็พยายามที่จะหาผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมที่มีคนแนะนำมานะครับซึ่งผมก็เคยทานไปหลายอย่างหลายชนิดนะครับก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับจนมีวันหนึ่งมีผู้รู้นะครับ แนะนำให้ผมได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ เอสต้าเอ็กซ์ นะครับซึ่งผมได้ลองทานประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับ อาการชาปลายนิ้วหรือว่าปวดตามร่างกายต่างๆตามเข่านะครับก็เริ่มจางหายไปแล้วก็ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแทบที่จะ ไม่มีอาการเหล่านี้เกิดกับผมเลยครับสำหรับแฟนๆนะครับที่ มีอาการคล้ายๆผมนะครับจะชาตามปลายนิ้วหรือว่า พักผ่อนน้อยนะครับทานข้าวไม่เป็นเวลาดื่มบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ลอง หาซื้อผลิตภัณฑ์ เอสต้าเอ็กซ์ นะครับไปรับประทานดูนะครับรับรอง